เป็นวันที่ 2 ของการจัดการแข่งขันครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รวมถึงคณะนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นท่านผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอนรวมถึงนักกีฬาครับ แล้วก็ผู้ติดตามครับที่วันนี้ครับเดินทางมา ร่วมกัน ให้กำลังใจครับนักกีฬาที่เดินทางมาจากทั่วภูมิภาคของประเทศไทยครับ เพื่อมาชิงชัยในรายการการแข่งขันกรีฑาครับ ก็มีทั้งหมด 72 จังหวัดด้วยกันครับที่ส่งนักกีฬาเข้าชิงชัยครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้ครับเราจะมี การแข่งขัน 1 รายการครับ ในเวลา 5:30 น.ครับ กับการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนครับ ชายและหญิงครับก็ ฝาก กองเชียร์ครับ หรือว่าผู้ที่สนใจครับมาติดตามชมและให้กำลังใจนักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรายการฮาล์ฟมาราธอนในวันพรุ่งนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรายการวิ่งข้ามรั้ว 110 เมตรชายครับ ตอนนี้กำลังมาที่จุดปล่อยตัวครับ เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่หนึ่งครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านครับที่ มีส่วนร่วมกับการแข่งขัน กรีฑากีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันท์เกมส์ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ครับ รั้ว 110 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาที่ทำการแข่งขันประกอบด้วยพัชรพลบุญนามจังหวัดสมุทรปราการ ชัยวัฒน์ทองจำรูนจังหวัดชัยภูมิ ณัฐพลดันสูงเนินจังหวัดกรุงเทพมหานคร ธีรวัฒน์ทิพย์มีจังหวัดสุรินทร์ สุดหทัยพงบุตรจังหวัดสุรินทร์ นันทพงศ์บุญโยประการจังหวัดจันทบุรี เดชอุดมสุวรรณชัยรบจังหวัดอ่างทอง และอธิรักษ์เพชรทิพย์จังหวัดตรัง ผู้ชมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมารับชมการแข่งขันในรายการต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการแข่งขัน พุ่งแหลนในขณะนี้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันครับ รวมถึงการแข่งขันกระโดดสูงชายเช่นเดียวกันครับ วิ่งข้ามรั้ว 110 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาที่ทำการแข่งขันประกอบด้วย ช่องวิ่งที่ 1 พัชรพลคุณนามจังหวัดสมุทรปราการ ช่องวิ่งที่ 2 ชัยวัฒน์ทองจำรูนจังหวัดชัยภูมิ ช่องวิ่งที่ 3 ณัฐพลดันสูงเนินจังหวัดกรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่ 4 ธีรวัฒน์ทิมีจังหวัดสุรินทร์ ช่องวิ่งที่ 5 สุดหทัยคงบุตรจังหวัดสุรินทร์ ช่องวิ่งที่ 6 ณัฐพงษ์บุญโยประกาศจังหวัดจันทบุรี ช่องวิ่งที่ 7 เดชอุดมสุวรรณชัยรบจังหวัดอ่างทอง และช่องวิ่งที่ 8 อภิรักษ์เพชรทิพย์จังหวัดตรัง สถิติกีฬาแห่งชาติทำไว้ที่ 13.90 วินาที โดยณัฐพลบุญสูงเนินจังหวัดกาญจนบุรีทำไว้ที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 มีพิธีการมอบผ้าพันคอเพื่อแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะในการแข่งขัน รายการวิ่งข้ามรั้ว 110 เมตรชาย และในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญท่านดร.บุญยคุณหัตถกีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด มอบผ้าพันคอเพื่อเป็นเกียรติในการแสดงความยินดีให้กับนักกีฬาขอเรียนเชิญครับ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนักกีฬาได้ลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นการประกาศชัยชนะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาที่ชนะการแข่งขันใน รายการวิ่งข้ามรั้ว110 เมตรชายครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณท่านดร.บุญยกุลหัตถกีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ที่ให้เกียรติมอบผ้าพันคอให้กับนักกีฬามาณโอกาสนี้ครับ